ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมผมผมและนันสกอปตาตอนนี้เลยใน Call of Duty Mobile ในโหมด Ground War ได้เลยนะครับ ซึ่งก็อยู่ในโหมด เอ็ม พี นั่นเองนะครับ นะก็มาเล่นกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ โอเค มันก็คือ Domination ที่มีจุดให้ยึดถึง ห้า จุดจากจากเดิมที่มีแค่ สาม จุดนั่นเองนะฮะ โอเค จัดท่านั่งให้เรียบร้อย โอเค ผมได้ลูกซองใหม่มาแล้วคือ Shorty เป็นลูกซองที่อยู่ในมือของผมเฮ้ยปืนเฮ้ยคนเฮ้ย โอ้ยิงโดน เฮ้ย ทำไมทำทำอะไรกันเราวะ โอเคแตก เอานั่นคือโดรนออกไป โอเค เฮ้ย ได้คิวด้วยว่ะ อ๋อโอ้ยกดผิดปุ่ม โอ้ย เอา ลงทางหรือเปล่าเรา เอาล่ะ เออ ว่าถ้าว่าไปแล้วก็แล้วผมก็ลืมใช้ปืน เอ แม็ก ไปเลย เวละฮอมาฮอศัตรูนะฮะ ไม่ใช่ฮอของเรา โอ้ย โอ้โอ้ ลบลบก่อนเดี๋ยวโดนยิง โอเค เราเป็นมาใช้โดนเอานี้ถ้าเราตายจากการโดนฮอยิง โอ้ย ช่างเถอะ อยู่ไหนจ๊ะ โอเค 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 ใครเรียกหมามาเนี่ยฮะ ใครเรียกหมามาฮะ เฮ้ย เวน ไม่ โอ้ยิงพลาดมากเลยเรา เปลี่ยนมาใช้ เอ แม็ก ก่อน ไม่รู้ว่าตั้งถูกที่หรือเปล่านะ ตายไปเอ้ยแล้วก็มี โอเค ยู เอ วี โอ้ย โอ้ยเกือบตาย โอ้ตาย โอเคเป็นใช้ เอ แม็ก นะนั่น ซึ่งผมก็แต่งให้มันเป็นแบบปืนที่ยิงแบบกึ่งอัตโนมัติ แต่แรงมาก แต่ก็ยิงได้โดยนะ ในหมู่ของปืนกึ่งอัตโนมัติ เอาแหลกแหลกโอเค โอ้ยังไม่เคยลด โอ้ทำไมเราเนี่ยเออ โดนยิงตาย โอ้ยต้องวางป้อมตรงไหนดี วางป้อมตรงไหนนี่นะ เวรละ โอเคไม่ตาย อุ้ยระเบิด โอ้โหตายอยู่นี่ เอ แม็ก นี่แทบไม่ได้ใช้งานเลย โอ้ตะไคร่ยิงเราวะเนี่ยฮะ ซุ่มตรงนี้ดีไหมอุ้ย น่าจะไม่น่าจะไม่ถูก โอเค ยึดบีได้แล้วเราจะชนะแน่นอน เวียนรีโหลดกระสุนอยู่เรื่อยเลย โอเค โอ้ดีมาก เอาไป ไป เออโอเค เออใครฆ่าเราวะ ไหนๆก็แล้วเปลี่ยนมาใช้ช็อตตี้โทนเสียใจที่ช้าไป เอ็กซ์มันดีกว่า เอา โถ เราเกือบชนะแล้วอีกนิดเดียวเอง โอเค ตาย เออนิดเดียวก็เราก็จะชนะละ โอเค ใครได้ระเบิดนิวเคลียร์วะเนี่ย ผมรู้สึกฟินน่าดูเลยนะที่จะได้ โอ้ ระเบิดนิวเคลียร์ลงแล้ว โอ้ my god โอ้โห โอเค เอแม็กนั่นเหรอ โอ้โห โชคดีหรือเปล่านะ แต่ที่เนี่ย เราชนะละ ก็นะครับ ก็ขอขอตัวลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับแค่นี้ครับ สวัสดีครับ